โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับ PorGi วันนี้เรามาอยู่แบบ Anime Weapon นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกวิธีนะครับว่าฟาร์มยังไงให้มันแบบไป end game ไวๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็คือ rank สามสิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาฟาร์มทั้งหมดก็คือ ห้า วัน เก้า ชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีนะครับก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรกว่าจะตามอัปเดตทันนะครับ คือเพิ่ง rank ยี่สิบหกไอ้สามสิบหก เมื่อกี้เลยนะครับและก่อนจะไปดูคลิปขอคนละหนึ่งไลค์และก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ถึงหนึ่งหมื่น sub กันด้วยนะครับ และใครสนใจบริการแบบ Roblox ดีๆ ไปดูได้ที่ร้านดีๆช็อปนะครับ มีทั้งบริการแบบ เก้าสิบเก้า คืน แบบ Grow a Garden Steal a Brainrot และก็ Plants versus. Brainrot นะครับ ใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างเลย ในอย่างแรกที่เราจะพูดกันนะครับก็คือเรื่อง game pass นั่นเองนะครับผม ซึ่ง game pass ที่จะแนะนำทุกคนเนี่ยมีอยู่ สอง อันนะครับหลักๆเลยก็คือใส่ตัวละครเพิ่มนะครับแล้วก็คลิกไวนะครับผมทำไมถึงเป็นใส่ตัวละครเพิ่ม แล้วก็คลิกไวทำไมไม่เป็นแบบ mastery อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเจ้า mastery เนี่ย mastery ถ้าเกิดทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีระบบนี้แต่คือมันเป็นแค่ beta test นะครับคือคนปกติไม่สามารถใช้ได้เนาะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้า mastery บวกไอ้ mastery คูณสองเนี่ยมันบวกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งบอกตรงๆเลยว่ามันแค่มันบวกแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเกิดเทียบจริงๆคือมันมันน้อยมากนะครับผมคือมันไม่ได้เอามารวมกันแล้วว่ามาคูณสองไงทุกคนคือมันแค่บวกแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิดดูตามหน้านี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราซื้อ game pass อันนี้ขึ้นมานะครับ ใส่ตัวเพิ่มเนาะมันจะเพิ่มตั้งเท่าไหร่เอ่ย นี่ครับทุกคนเห็นไหม มันเพิ่มตั้ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด บอกเลยนะครับว่าเยอะกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้ตั้งแบบ เกินสิบเท่านะครับ ถ้าเกิดใครซื้อมาร์คคูณสองไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เก็บตังค์เก็บเพชรนะครับเก็บเพชรเขียวสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ซื้อคลิกไวไปนะครับ หัวข้อต่อมานะครับคือไอ้เจ้า power ตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้บอกเลยว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดใครไม่มี secret ครบทุกอันเนี่ย บอกเลยว่าซวยนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันจะช้ามากๆเลยนะครับทุกคนเราคือต่ำๆอย่างน้อยก็ต้องได้ mythic มานะครับแล้วประเด็นคือแต่ละด่านเนี่ยสมมุติว่าเจ้าด่านวันพีใช่ไหมทุกคนวันพีเนี่ยอ่าระดับ secret นะครับมันจะเป็นบวก damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมันเหมาะสำหรับสายตีมากกว่านะมันเหมาะสำหรับสายตีมากกว่านะครับก็คือแนะนำให้ทุกคนหาเจ้าตัวที่แบบมันเพิ่ม mastery นะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นว่าคุรามะนะครับผมบวกค่า mastery ตั้งเท่าไหร่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มี secret เนี่ยก็ใช้ mythic ไปก่อนก็ได้นะครับส่วนต่อมานะครับก็คือเจ้าฉายานั่นเองนะผมบอกเลยว่าตรงนี้สำคัญแบบ ไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอัพถึงขั้น Titan Hunter นะครับผมบอกเลยว่าค่า mastery เนี่ยเพิ่มตั้ง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมต่อมานะครับก็คือออร่านะครับออร่าถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็รีบๆไปฟาร์มกันนะครับไปทำ quest คือถ้าเกิดเป็นของไททันเนี่ยก็คือต้องฆ่าเจ้าตัวไททันเกาะหญิงนะครับห้าร้อยตัว ใช้เวลานานมากๆเลยนะครับตั้งก็แนะนำถ้าเกิดใครอยากมาฟาร์มโลกนี้นะครับก็ประมาณ rank สามสิบขึ้นไปนะครับถึงจะฟาร์มโลกนี้ไหวเนาะ แล้วก็ตรง stat นะครับแนะนำให้ถ้าเกิดใครอยากฟาร์ม mastery จริงๆเนี่ยก็รี stat แล้วก็มาอัพ mastery รัวๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากแบบไปฟาร์มบงฟาร์มบอสก็สามารถอัพเป็น damage ได้เนาะแล้วส่วนฟาร์มบอสเนี่ยบอกเลยนะครับว่าบอสลับของแต่ละเกาะเนี่ย ค่อนข้างที่จะฟาร์มเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับว่าบอสตัวลับตัวแรกเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาแนะนำดีกว่าว่ามันควรจะตียังไงบ้างเนาะ เจ้าบอสตัวแรกนะครับผมก็คือบอสตัวนี้นะครับ เจ้าชื่ออะไรนะอ่าพี่ชายซาสึเกะนะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอิทาจินะครับผมอิทาจิก็คือตีอิทาจิเสร็จแล้วนะครับเราก็มาโลกสองมาโลกสองต่อเลยครับทุกคน ปึ๊บ โอเคนะครับ คือถ้าเกิดเราอยากมาตีเจ้าตัวนี้ได้ก็ประมาณ rank rank up ประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบแปดนะครับทุกคนเจ้าตัวชื่ออะไรนะเจ้าแบ็กโกคูนะครับถ้าเกิดใครอยากมาตีแบ็กโกคูตรงนี้นะครับก็บอกเลยว่าก็ต้อง อ่า rank เยอะในพอสมควรนะครับอ่าอะไรนะ ก็ต้อง rank เยอะพอสมควรนะครับถึงจะตีมันไหวนะประมาณ rank สิบแปดแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับคือบอสเสือนะครับผม รอบรุจินะครับก็คือเราเดินมาเลยนะครับผมเดินตามทางมาเลยเนาะนะครับเราจะเห็นบ้านหลังสีฟ้านะครับตรงนี้เลยนะครับผมเราก็เดินไปครับเดินไปกระโดดกระโดดขึ้นไปครับ ค่อยๆโดดขึ้นไปแล้วเราจะเห็นหินตรงนี้ครับที่มันจะเป็นแบบอ่าชิโดชิเดะมาตรงนี้นะครับผมเราก็เราก็โดดลงไปข้างล่างเลยนะครับปึ๊บอ่าเห็นรอยแตกแล้วนะครับผมก็เข้าไปเลยส่วนเจ้าบอสตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากตีแบบชิวๆเลยก็คือประมาณ rank ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตีแบบไม่ต้องไปรี stat อัพดามง damage เลยนะครับก็สามารถตีได้แบบสบายๆเลยนะครับต่อมานะครับก็คือเจ้าบอสอาคาสะนั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะฟาร์มนานกว่าจะมาตีได้นะครับบอกเลยว่าเลือดมันเยอะจริงๆเนาะคือตอนนี้เราเราก็ตีไหวอยู่นะครับคือเพิ่งรี rank มาสามสิบหก damage มันเลยน้อยอยู่นะครับก็คือ rank ประมาณสามสิบสี่แล้วกันเนาะตรงนี้นะครับถึงจะตีแบบชิวๆนะครับก็ไม่ได้ชิวหรอกก็ตียากอยู่ นะครับ และบอสตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราพามาเดินดูดีกว่าว่ามันจะ ไปตรงไหนบ้างนะครับก็คือเดินมาตรงนี้เลยนะครับเดินมาเดินมาเดินมาเราจะเห็นสะพานนะครับไม่ใช่สะพานเขาเรียกว่าอะไรอ่าคลองเรียกว่า <laughs> เรียกสะไทยเลยคลองนะครับเราก็กระโดดไปนะครับกระโดดไปปึ๊บปึ๊บโอเค เรามาถึงแล้วนะครับมันจะเห็นรอยแตกตรงนี้เนาะนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินชนเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีพี่พีเสดิร์ดไม่ใช่เอเลนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่า ใครตีไหวก็ไปก่อนนะครับบอกเลยว่าตีไม่ไหวนะครับคือตีแล้วเลือดไม่กระดิกเลยนะครับทุกคนดูดิ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสำหรับวิธีฟาร์มนะครับก็ใครชอบวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย